วันนี้มาเจอสวน เขามีไผ่บงจักตอกค่ะ นี่คือเงาไผ่บงจักตอก พอดีเขาไม่ได้ดูแลสักเท่าไหร่ ก็เลยรกหน่อย เป็นไผ่ที่นิยมใช้ ทางด้านงานจักสานจักตอกนะคะ สมชื่อนะคะ ไผ่บงจักตอก เลยพามาดู กอใหญ่ๆ หน่อก็อร่อยนะคะ หน่ออร่อยเป็นที่นิยม จะมีรสชาติเป็นธรรมชาติของไผ่ นั่นก็คือมีเหินมีขมบางเล็กน้อย ซึ่งเป็น รสชาติดั้งเดิม ที่ ผู้เฒ่าผู้แก่ชาวบ้านทั่วไปเขา ติดรสชาตินี้เขาก็จะชอบ กินหน่อไผ่รสชาติประมาณนี้ นี่หน่อของ หน่อบินของเขา ไผ่บงจักตอกเราทำกล้าพันธุ์ขายอยู่นะคะ เป็นกล้าพันธุ์ที่เน้นใช้งานลำเพื่อจักสานจักตอกจักสานโดยเฉพาะ ตามชื่อบงจักตอกนะคะ นี่คือลักษณะลำของเขาไม่ไม่ใช่ลำที่ใหญ่เต็มที่นะคะ ใหญ่เต็มที่ได้ขนาดเท่าแขนอยู่ค่ะ ค่อนข้างรกนิดนึง เพราะว่าตั้งแต่เริ่มแรกการปลูก ไม่ได้ดูแลเอาตั้งแต่ต้น ตอนนี้มันก็รกมากแล้ว ก็อยู่ในสวนปลูกทิ้งๆไว้ในสวน ไม่มีหนามนะคะ กิ่งจะเป็นเรียวๆยาวๆ ใบแหลมๆ คล้ายๆบงหวาน ลักษณะใบ คล้ายบงหวาน แต่รสชาติเป็นรสชาติออกป่าๆ มีเหินมี มีเหิน มีกลิ่นเหิน เล็กน้อย แต่เป็นรสชาติที่ คนแก่คนโบราณที่เขากินไผ่กันแท้ๆ เขาชอบรสชาตินี้กัน ดูพอคร่าวๆนะคะ เพราะว่ากอก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่ มีอยู่กอเดียว ลักษณะไผ่บงจักตอกต้นใหญ่นะคะ เรามีกล้าพันธุ์ จำหน่ายนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบ เอ่อที่อยากได้ไม้เพื่อไปทำงานจักสานจักตอก มีความเหนียวมีคุณสมบัติให้สำหรับเรื่องงานแบบนี้งานจักสานแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ไม่มีหนามไม่มีอะไร น่าสนใจปลูกอยู่นะคะถ้าปลูกแล้วดูแลดีๆก็จะสวย ขนาด อย่างนี้ก็ยังดูสวย ตัดแต่งกอดีๆ รับรองค่ะ โอเคค่ะ แนะนำแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ